อลังการทุกเส้นเป็นอักษร เส้นโค้งงอน เส้นตั้งฉาก ล้วนอยากเขียน เส้นเข้ามุม อยากได้ไม่วนเวียน พร้อมพากเพียร ทำเป็นตัวม้วนหัวกลม คือพยัญชนะ สระพร้อมวรรณยุกต์ อ่านสนุก เสียงสนั่นสะบัดคม เสียงสูงต่ำ ทำให้ใจรื่นรมย์ เส้นคมคม ทำให้ใจลึกล้ำ จากวันนั้นจนวันนี้มีความรู้ คำของครู คำของไทย ใจชื่นฉ่ำ ใช้ภาษาเป็นชีวิต คิดทุกคำ ใช้ภาษาเป็นประจำนำชีวี คำเป็นนาย เป็นสัจจะประดับจิต คำลิขิต เน้นตระหนักในศักดิ์ศรี คำเป็นคำ อิ่มละมุนในสุนทรี คำย่อมมีคุณค่า ถ้าใช้เป็น วันภาษา ใช้ภาษา อย่าเล่นลิ้น วรรณศิลป์มีเพียงใด ใช้ให้เห็น วันภาษา เลือกใช้ให้ใจเย็น จงหนักเน้น ใช้เพื่อชาติองอาจงาม ซ่อนกลิ่น กลิ่นแก้วซ่อน นาสางเรียมรือ ตาดว่าตาดพัตรา หนุ่มน สลาลิงเล่ซองสลาง นุชเทียบถวายฤๅ สวาทดังเรียมสวาทเจ้า จากแล้วหลงครวญ สลัดใดใดสลัดน้อง แหนงนอนไพรฤๅ เพราะเพื่อมารานร้อนเสิกไส้ สละสละสมร เสมอชื่อไม้งา นึกระกำนามไม้ แน่นแม้นสวงเรียม ไม้โรคเหมือนโรคร้าวรุมกาม ไฟว่าไฟรากลามลวกร้อน นางแย้มหนึ่งแย้มยาม เย้ายั่วแย้มฤๅ ตูมดังตูมตีค้อนอกอั้น กันแสง สายหยุด หยุดกลิ่นฟุ้ง ยามสาย สายบ่หยุดเสน่หาห่างเศร้า กี่คืนกี่วันวายวางทเวศราแม่ ถวิลทุกขวบค่ำเช้า หยุดได้ฉันใด